ครับผมกะสวัสดีพี่น้องป้องปาย ทุกๆคนนะครับผม มื้อนี้กะ สวัสดียามมื้อเช้านะครับผมมา กู้บ่วงหนูนะครับผม มาใส่บ่วงหนู กินข้าวปลานะครับ พี่น้อง กะ มากู้บ่วงยามมื้อเช้านะครับผม กะสิพาพี่น้องไปกู้บ่วงได้มื้อนี้นะครับ ส่วนผลงานที่เป็นยังไงกะ ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมพี่น้องไปครับผม กู้บ่วงยามเช้านะครับ พี่น้องกับบรรยากาศ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด องศานี่แหละพี่น้องนะครับ อ๋อพามาเบิ่ง นายพรานเพิ่นมาเก็บบ่วงหนูนะครับผมมันบ่นายพราน
พอได้ปนอยู่
เป็นยังไงเมื่อคืนนี่
นอนตดอยู่เบิดคืน
อยากบอกอยู่ดอก สิบหก องศานี่ กะ
ผมผมก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าหาเฮ็ด
สิเป็นยังไงก็ติดตามรับชมต่อไปนะครับ พี่น้อง ไปพี่น้องเฮาเก็บกู้บ่วงหนูซะก่อน
ไปไปพี่น้องพาไปยามบ่วงยามมื้อเช้า อากาศหนาว
ยามบ่วงครับพี่น้อง
ๆแต่มันดีขึ้นมามันก็ได้เนาะ
ครับผมกะ สวัสดีพี่น้องฟ้องไปทุกๆคนนะครับผมสวัสดี ยามมื้อเช้านะครับมายามบ่วงหนูนะครับ พี่น้อง
กับบรรยากาศเย็นอุณหภูมิซ้ำนี่ล่ะ
อุณหภูมิกะสิบเจ็ดองศาพี่น้องนะครับ
เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นว่านั่น
เห็นบ่พี่น้อง มาพี่น้องหมานอยู่ครับมื้อนี้
มามาดังสองเลยครับดังสอง
นะครับ โอ้ลังที่สองกะ มันหมานครับผม นี่ครับตัวหนูพี่น้อง มันหมานนะครับขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ผลประกอบการมื้อนี้ครับ พี่น้องฮอดบ้านแล้ว
จะนู้นเนาะหมดบันนี่
มีแต่ตัวกำลังขี้ดื้อนี่แหละครับผม นี่แหละครับผมผลประกอบการมื้อนี้ครับหมานอยู่ครับตั้งแต่ของเพิ่นผู้เดียวก็เก้าหางหมดละแต่ว่ามีแต่รุ่นขี้ดื้อหั่นนะ ถ้าเวลาพี่น้องนะครับผมขออนุญาต
ซ้ำนี่บ่
จัดสรรปันส่วนก่อน